สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องน้องคำคูณ Channel นะคะ นี่นะคะก็ สองคน ทำอะไรลูกพี่ปื้มจ๋าคำคูณ พี่ปื้มสวัสดีครับก่อน โอ้ยคำคูณสวัสดีค่ะคำคูณสวัสดีค่ะ ไม่ทำนะคะโอ้ยพี่ปื้มสวัสดีครับ พี่ปื้มได้กินคนเดียวเด้อคำคูณสวัสดีค่ะย่อก่อนลูก คำคูณนี้จะไม่ค่อยฟังเราเนาะน้องคำคูณนี้จะฟังแต่พ่อควานแต่น้องปลื้มนี้ น้องเชื่องน้องอันนี้นะคะน้องเรียบร้อยสุดๆน้องเสียงใครให้สวัสดีน้องก็สวัสดีหมดนะคะ น้องค่อนข้างจะเรียบร้อยเอ้ยเตะ นี่ <laughs> แม่กำลังชมว่าหนูเรียบร้อยอยู่เลย หนูมาเตะโชว์ละ ไม่เอาลูกไม่เอาห้ามเล่นโซ่น้องเปิ้มไม่เอา พี่ปื้มไม่เอาพี่ปื้ม มาแล้วสวัสดีค่ะแล้วจะได้กินแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ป้อนแล้วแล้ว เดี๋ยวแม่ให้กินวันนี้พ่อควานไม่อยู่นะคะพ่อควานไป ขนต้นกล้วยที่บ้านของ คุณทวดของน้องมินนี่เนาะ แล้วก็กลับมา ถึงแล้วแหละต้นกล้วยพ่อควานเอามาถึงแล้วเมื่อกี้ แต่ยังแวะไปเอาต้นสับปะรดที่บ้านน้องมินนี่อีก นะคะ คุณพ่อก็เลยมายังมาไม่ถึงเนาะ ลาพากันกินอะไรเนี่ยพากันได้อะไรกินนี่นะคะก็น้องก็ได้หญ้าธรรมชาติเนาะเป็นหญ้าที่ มันอยู่ในนาข้าวอะค่ะ เราเลยตัดให้น้องกินเนาะ คำคุณ พี่ปื้มแม่พี่ปื้มปะปื้มปะ ปะเลยปะเลยไม่เอาห้ามเล่นโซ่ ปื้ม หันมาแล้วหันมาแล้ว มาไม่ให้กินห้ามเล่นโซ่ลูกไม่เอา อย่าเล่นโซ่ไม่เอาไม่เอา โซ่ก็เล็กๆนะคะ จะสู้ขาพี่ปื้มได้หรือเปล่า ปื้ม นี่นะคะ หญ้าที่พวกเราตัดเมื่อเช้า ก็หญ้านี้กินได้ทั้งวัวกินได้ทั้งช้างเลยนะคะ กินได้ทั้งวัวกินได้ทั้งช้างเลย นี่ วันนี้เขาพากันไม่อยู่กันเนาะ แต่พ่อควานกลับมาเอาน้องลงน้ำทั้งสองเชือกแล้วนะคะเมื่อกี้ เอาน้องลงน้ำแล้วทั้งสองเชือกเลยแต่ว่าพ่อควานยังไปขน ต้นสับปะรดอยู่เดี๋ยวก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินเร็ว สวัสดีครับไปรอบหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวแม่ให้กินนะลูกนะเดี๋ยวแม่ให้กินค่ะ อ่ะแม่ให้มาลูกมา พ่อยังไม่มาเลย แม่ป้อนหนึ่งหวีก่อนโอเคลูก ให้กินก่อนพี่คำคุณด้วยเนาะ น้องคำคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ย่อสวยๆ เอ้ยนี่มันต้องอย่างนี้สิลูก มันต้องอย่างนี้สิคะนั่นนั่น ตกเฉยเลย เหยียบเละอีก มาดูพ่อจะมาถ้าพ่อเห็นพ่อดุนะเนี่ยเหยียบของกินเนี่ย เหยียบกล้วยให้แบนแล้วมาทำอย่างเงี้ยพ่อดุนะ ระวังพ่อมาร์กดุนะ รีบกินเลยเก็บทำลายหลักฐานด้วย พ่อดุแน่ๆนะแบบนี้พ่อ ดุแน่แหละ ไปแล้วแม่ไปแล้วเดี๋ยวแม่ไปตามพ่อก่อน พ่อยังไม่มาง่ายๆหรอก ตาก็ไม่อยู่เนาะวันนี้ตาก็ไม่อยู่เลย ตาเขาพา ตากับแม่ควานพี่ปื้มเขาพากันไปกรมปศุสัตว์นะคะไปย้ายน้องเข้าไปย้ายเขาเรียกว่าอะไรอะ ย้ายน้องมาอยู่บ้านเราอะค่ะ ถ้าตาม ของคนก็จะเป็นเหมือนกับว่าย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวแม่จะพามาดูเมื่อวานน้องๆได้ กองดิน น้องได้กองดินแต่แม่ถ่ายไม่ทันเมื่อวาน เขามาลงมืดแม่ก็เลยถ่ายไม่ได้นะคะเมื่อวาน แม่พาไปดูนะคะ น้องได้กองดิน ก็พากันเล่นแล้วแหละนอนทับแล้วแหละ ได้กองดินให้น้อง นอนพิงเนาะนอนพิงดินจะได้สบายสบายหน่อย นู่นนะคะกองดินสีส้มเลย สีส้มๆเลย พวกเราสั่งกองดินมาให้น้องเนาะ ให้น้องได้นอนเล่นนอนเล่นกองดินหน่อย พี่คำคูณเละเทะเลย พี่คำคูณเล่นเมื่อวานเละเทะเลยนี่ กองของพี่คำคูณก็จะได้หนึ่งกอง ให้น้องพิงเหมือนหมอนข้างนอนพิงเนาะ นี่ค่ะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เห็นเนาะนี่ค่ะ ส่วนของพี่ปลื้มจะได้สองกองนะคะตอนกลางวันตรงพี่ปลื้มอยู่นี่จะร้อนหน่อย จะแดดจะถึงหน่อยแต่ตอนกลางคืนก็เย็นสบายอยู่นะคะ แต่ถ้าฝนตกมาก็อย่างว่าแหละเนาะเละเทะ พี่ปลื้มได้สามกองนี่ อ๋อสอง ได้สองกองพี่ปื้มจะได้เยอะหน่อยเพราะว่าพี่ปื้มตัวอ้วนเนาะ จะได้นอนพิงสบายๆน้องจะได้ไม่เมื่อยนะคะ นี่ พวกเราสั่งมาให้น้องกัน นะครับ แต่ตรงที่คำคูณนี่เย็นอยู่นะ เย็นสบายอยู่ โอ้ย จะตก ยาน้อง ยาก็ขึ้นแล้วแหละค่ะ อันนี้ตัดรอบที่ ถ้าขึ้นรอบนี้ก็ตัดรอบที่3อะค่ะ รอบที่3แต่ยังไม่ขึ้นตอมากเท่าไหร่เนาะคือยังเอาไปเป็นพันธุ์ไม่ได้อะค่ะ ยังเอาไปปลูกไม่ได้ นะคะ ไหนสองสาวทำอะไร สองสาวเดี๋ยวเราจะแอบไปดูแล้วกัน สองสาวเล่นโซ่พี่ปื้มเล่นโซ่ใหญ่เลย โซ่เล็กแค่นั้นจะเอาไหวไหมเนี่ย จะเอาน้องอ้วนเราไว้ไหม จะเอาน้องอ้วนเราอยู่ไหมเนาะ ดูนะคะ ไม่ร้อนนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เย็นสบายอยู่ค่ะ ลมแรงดีเนาะ ลมเย็นดี พี่ปื้มอย่าเล่นโซ่ลูก พี่ปื้มเล่นโซ่อยู่นะคะ ตอนนี้ เขาเห็นคนมาเขาก็จะ ขอกิน พี่อ้วนขอกิน น้องดูหน้าตาสดใสขึ้นมากๆเลยนะคะ พี่ปื้มเนี่ย น้องดูสดใส น้องดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราพอมาอยู่ที่บ้านก็เหมือน มีพวกเราคอยมายืนมาพูดคุยมาแบบ แวะเวียนมาหากันบ่อยๆอ่ะ น้องก็เลยรู้สึกแบบเหมือน เรารู้สึกว่าน้อง ดูสดใสขึ้น ดูสดชื่น ดูไม่เหงาอะค่ะ ดูไม่เหงาเนาะ มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่อยู่นี่เนาะ แดดออกแล้วนี่ แดดออกแล้ว เดี๋ยวพ่อก็มาเปลี่ยนลูก เดี๋ยวพ่อมาเปลี่ยน เดี๋ยวพ่อมาเปลี่ยนให้พวกหนูอยู่ในป่าเนาะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องคำคูณแฟม เอ้ย น้องคำคูณชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องของ ปลื้มใจแฟมิลี่ด้วยนะคะทุกคน ฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายพวกเราได้ พูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ดูเซลลูไลท์น้องเยอะมากเลยอะข้างหลังอะ น้องอ้วนแล้วมีเซลลูไลท์ บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบายนะ เดี๋ยวพ่อเขามาเปลี่ยนนะคะ พ่อยังไปขนต้นสับปะรดอยู่นะลูกนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่นานลูก ตอนนี้พี่ปื้มก็เล่นโซ่ เดี๋ยวต้องได้หาโซ่ใหม่ให้น้องแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าโซ่ตอนนี้โซ่เล็กมากใช้โซ่ของน้องคำคูณไปนะคะนี่ ตอนนี้น้องใช้โซ่น้องคำคูณ เล่นโซ่นะคะ